สวัสดีครับผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับ Honda HRV ปี 2015 นะครับ วันนี้ลูกค้าได้มาติดตั้งชุด Lanewatch นะครับกระจกมองข้างนะครับ อุปกรณ์หลักๆที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือว่าก็มีตัวกระจก Lanewatch นะครับแล้วก็มีกล้องอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นก้าน Lanewatch นะครับ ก้านตัวนี้ก็จะเป็นของแท้นะครับ มาเรามาดูรูปแบบของการทำงานนะครับ รูปแบบของการทำงานนะครับเมื่อเราตกไฟเลี้ยวนะครับ หน้าจอก็จะตัดเป็นกล้องด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับประเทศไทยเรามีแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับจะเป็นกล้อง Lanewatch นะครับแต่ถ้าเป็นเมืองนอกก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับเพราะว่าเมืองนอกเขาจะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับเราพวงมาลัยขวานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ให้เรากดที่ก้านนะครับกดเรียกดู ก็จะเป็นกล้อง Lanewatch นะครับทำงานแค่2กรณีนะครับตกไฟเลี้ยว นะครับแล้วก็กด จากก้าน นะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ กล้อง ด้านข้างกันนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้อง Lanewatch ที่เรานำมาติดตั้งนะครับเป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับ กล้อง Lanewatch ตัวนี้นะฮะตัวฝาครอบนี้ก็จะเป็นของเดิมของรถนะครับเราแค่เปลี่ยนจากด้านล่างตรงนี้นะครับเพราะถ้าเป็นรุ่นของเขาเองก็จะไม่มีตำแหน่ง ตัวนูนตัวกล้องตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็จะใส่ เบิกตัวนี้เข้ามานะครับแล้วก็ใช้ฝาครอบเดิมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจงานติดตั้งนะฮะก็สามารถจะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.thaicar-accessories.com นะครับหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถติดตามผลงานการติดตั้งทางเพจถูกใจ Thaicar shop นะครับวันนี้ผมเล็กจาก Thaicar-accessories ก็ขอจบการรีวิวไว้เป็นแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับ